โอ้ข้าเห็นทะเลดาวอยู่
จังไหนจังบอกแห้งแทบว่าเห็นพะนะนั่งอยู่นี่แหม่
อีแม่มาแล้วข้าเห็นทะเลดาวอยู่
ฮะ
แล้วข้ายกเห็นทะเลดาว แล้วเดี๋ยวก็เห็นซะหอมบอดข่อยไหมเร็ว
แม่ท่านหอมแล้วอย่าพึ่งหนีเมื่อเด้อ อยู่น้ำกันจนแจ้งค่ะ ให้กำลัง
เมื่อนี้ลีลากรรมเทพเด้
บ่
เออ
เสื้อไผ่ให้
เอา เดือนว่าหันเขาล่ำอยู่วันใกล้ๆนี่แหมเจ้าของล่ำได้บ่
จ้า โอเค
โอ้ย บัดนี้ลงไปตารางนี่ผู้เมียก็สิตาเลียกออกเลียกออกเนี่ย ทำไมต้องลำเรื่องมีการกรรมเทพเขามาเนี่ยเหนื่อย ก็ลำ ข้าวเขาก็ยังไม่ได้กินเลยทำไมต้องลำเรื่องนี้มา อีหลีทำอะไร
เจ้าสิถือเลขอยู่ดอก
นั่น สาธุ
มันจะเป็นเบาบาปแล้วเนาะ
เอาเราเสียอีหลีเสียขอโทษ
เบาจังสิเบาคือจังไอ้เป็นคนยันเมียหลายแจ๊กกี้
โอ้ยเอาแม่ขันว่ายานเอาแม่ แล้วอยากเจ้าบ่ซอ แล้วอยากเจ้าบ่
ย่านบ่
ยัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ก็ต้องเหยียบเพราะสองมวยเลยตาเหยียบไปตาเดียวชิ้นแท้กันลบแล้ว
บอดอกนะคะในช่วงนี้การทำงานของแอนนี่อยากสิบอกสู่พี่น้องฟังเหตุงานเต็มปีมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนยาวมาหอดปีนี้ก็ยังสิยาวไปหอดประมาณเดือนพฤษภาคมนะคะซึ่งวันหนึ่งก็จะมีหลายงานหรือมีงานเดียวก็แล้วแต่แต่ว่า สมือนี่ผ่านมาใดก็ย้อนกำลังใจจากพี่น้องที่ค่อยเบิ่งค่อยให้กำลังใจและที่สำคัญก็คือกำลังใจของนี่แหละค่ะแฟนเจ้าของขั้นสมมติว่าบอขั้นมือใดพิษกันก็บ่เป็นตาห้องเพลงคือกันได้แม่ เอาอีหลี
ไม่ไงนึงคิดกันก็ผัวบ่หนึ่งเอาคนผัวกินคนแล้วบ่หนึ่งเอาเลย
ก็ถือว่านะคะมือใดถ้าผ่านไปได้โดยดีมีกำลังใจให้กันส่งกำลังใจให้กันมันก็เหตุงานผ่านไปได้คือกัน
แล้วก็พรุ่งนี้มีงานกลางวันด้วยนะครับ
นะคะ แมน
โยมเพื่อชุมแพ วงใหญ่อยู่อำนาจเจริญ
จ้า
นะครับ
ส่วนแอนก็แยกออกไปกาฬสินธุ์ซึ่งมืออื่นก็แลนสองงานคือกันเอา
โอ้ครับสู่ไปด้วยใจเงินร้อยครับขอกำลังใจจากพี่น้องแฟนคลับโอว่าสิเป็นมือนี้มือใดพี่น้องก็ต้องมาให้กำลังใจอีกคือเขาเดี๋ยวอีกจังน้อยฟังลำเลืองต่อกรลีลากรรมเทพช่วงนี้ชมคอนเสิร์ตในช่วงต่อไปครับ
ค่ะ อยากเป็นคน